นี่นะคะทุกคนวันนี้นะคะก็จะพามาปลูกผักบุ้งนะคะ อันนี้เป็นผักบุ้งแก้วที่เราเพาะชำไว้แล้วนะคะ เราซื้อมาแต่ตลาดเนาะเอามา อันนี้ซื้อมาแต่ตลาดนะคะ เอามาต้มใส่มาม่าเนาะ ทีนี้ลำต้นของมันเราไม่ได้ใช้เนาะ เราไม่ได้ใช้แล้วก็ลองเอามาสาธิตแบบว่า เอามาเพาะชำดูนะคะ อันนี้รากเขาก็ออกยอดเขาก็แบบเต็ม ออกยาวแล้วนะ เราก็จะเอามาลงดินนะคะ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมยอดมันยาวมากๆเลย นี่รากก็ออกค่อนข้างเยอะนะคะ ค่ะวิธีการปลูกก็ไม่ยากเนาะ เพราะว่าที่บ้านนะคะมีดินปลูกนะคะทำดินปลูกนะคะ เราก็จะเอามาผสมกับดินที่มีอยู่ตัวนี้เป็นกะละมัง ที่มันแตก ที่เราแบบว่าไม่ได้ใช้งานแล้ว แล้วก็เอามา ทำนะคะ อันนี้แต่ก่อน ปลูกต้นไม้อย่างอื่นแหละแต่ว่ามันตายไปแล้วเราก็จะเอามาใช้ประโยชน์ในการปลูกผักบุ้งแก้วของเรานะคะ อันนี้ดินค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ แล้วก็จะเอาดินปลูกตัวเนี้ย ดินปลูกของเราที่มีอยู่นะคะ อันนี้เราทำเองนะคะ ที่บ้านเราทำจำหน่ายเองนะคะ อันนี้เป็นดินปลูกผสม3ส่วนนะคะนี่เราก็จะเอามาโรยผสมกันนะคะ ก่อนที่เราจะปลูกเพราะว่า ข้อดีของการที่เราใช้ดินปลูกผสมกับ ดินปกติเนี่ยเพราะว่ามันจะทำให้ดินร่วนซุย แล้วก็ดินมันไม่แน่นนะคะ เวลาที่เราปลูกต้นไม้หรือว่าเพาะชำต้นไม้เนาะ อันนี้เทลงไปเลยนะคะ อันนี้บ้านของเราติดถนนหน่อยนะ ก็จะได้ยินเสียงรถผ่านไปผ่านมาค่อนข้างที่จะดังอยู่นะคะ อันนี้เราผสมไปเลยนะคะ ดินปลูกตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะแบบว่า เอาไปเพาะชำต้นไม้อย่างอื่นก็ได้ เพราะว่าที่บ้านก็เพาะชำต้นมะละกอแล้วก็ต้นพริกอยู่นะคะ ไม่ต้องแบบว่าไปผสมกับดินธรรมดาก็ได้ สามารถเอาไปเพาะชำปลูกได้เลยนะคะ อันนี้เราก็ผสมไปเลยนะคะ อันนี้ใส่ไปเลย ประมาณนี้นะ เริ่มที่จะเต็มแล้ว แล้วก็ มันจะทำให้ดินไม่แน่นนะ ถ้าเราแบบว่า เอาต้นไม้อ่อนๆเนี่ย ไปลงปลูกกับดินที่ไม่ได้ มีส่วนผสม มันก็จะแน่นเนาะ เราเอามาผสมแบบนี้ดินมันจะได้ ร่วนซุยแล้วก็ดินไม่แน่นด้วย รากของต้นไม้ของเราเนี่ย มันก็จะ เดินได้ง่ายนะคะ ประมาณนี้เลยนะ อันนี้ เราก็ตัดแบบนี้เลยนะ ตัดเป็นข้อๆแบบนี้นะคะ มันหักไปแล้ว เพราะว่า ตัดออก เอาลงประมาณนี้นะ เดี๋ยวรากมันก็เดินไปเองค่ะ ไม่ต้องแบบเอาดินกลบเยอะ อันนี้รู้สึกว่าใส่ดินเยอะมากไป ก็เลย ฟูขึ้น โอเคนะคะ นี่ก็เราก็ปลูกจนเสร็จหมดแล้วนะคะ เต็มหมดแล้วนะทุกคน ก็ไม่ต้องเอาลงไปลึกนะคะ เดี๋ยว เราก็เอาดินปลูกเนี่ยกลบหน้าไปอีกรอบนึงนะ แล้วก็จะแทงยอดขึ้นมาเองนะคะ เพราะว่ายอดเขาก็โตแล้ว โอเค ประมาณนี้นะคะ เราก็สามารถแบบว่าเอา น้ำน่ะมาลดหรือว่าฉีดเอาได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ นี่ค่ะวิธีง่ายๆในการปลูกผักบุ้งแก้วนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็แบบว่าผักบุ้งที่เราแบบลำมันน่ะเนาะที่มันแข็งใช่ไหมล่ะ เวลาปกติเวลาเรากินเราจะกินยอดอ่อนๆใช่ไหมล่ะแล้วตัวเนี้ยเราก็จะตัดทิ้งใช่ไหมเราก็เอาประโยชน์ตัวเนี้ยนะคะ มาใช้ประโยชน์แล้วก็เอาไปแช่น้ำแล้วมันก็จะออกรากค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถ้ามีสาระดีๆนะคะ ก็สามารถนำเอาไปใช้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ